生活应该变不一样，心中永远住着对方，还是一种安全感，掌心的温暖，无条件依靠的肩膀。是谁让我如此心安？为我摆平小小沮丧。是谁愿放弃所有，守在我的背后，做我黑夜里的光。无论我的身材变得怎样，叫我找回自己，绝不投降。感谢在我最最脆弱的时候，陪在我的身旁。
แอนตี้หัวใจยัยไอดอล แต่ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ
ใช่ฉันรีดเสื้อผ้าคุณเรียบร้อยแล้วฉันไปก่อนนะ
ฉันยังไม่ได้จ่ายค่าแรงเธอเลยนะ
ฉันไม่เอาแล้วถือซะว่าชดใช้ค่าเดลิเวอรี่ของคุณก็แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย คุณสมบัติเรียกความสวยของฉันได้มาสุดยอดไปเลย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจทำแจกันบ้านคุณแตกฉันกินอาหารเดลิเวอรี่ของคุณและยังทำแจกันบ้านคุณแตกอีกอะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะแจกันของคุณใบนี้ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ฉันจะใช้ใบใหม่ให้คุณดีไหม
ใบนี้เธออาจจะชดใช้ไม่ไหว
ไม่ถึงฉันจะจนมากๆ แต่ว่าเมื่อฉันทำของของคนอื่นพังฉันก็ต้องชดใช้ฉันถัง เป็นคนอย่างภาคภูมิฉันไม่ขโมยไม่ติดหนี้ไม่ว่าฉันต้องใช้วิธีอะไรแม้ว่าฉันต้องผ่อนเป็นงวดๆฉันก็จะชดใช้ให้คุณอย่างแน่นอนขอโทษด้วยค่ะ
ในเมื่อมีหลักการขนาดนี้งั้น <laughs> โอเค งั้นฉันก็จะรอเธอมาหาฉันนะ ร้านขายของเก่าจี้เป่าใจ
อะไรนะ
แจกันใบนี้ซ่อมไม่ได้แล้วจริงๆเฮ้ยน่าเสียดายของโบราณที่มีมูลค่าขนาดนั้น
ยอดเงินคงเหลือคือ
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
คุณถังเปิดประตูหน่อยต้องจ่ายค่าเช่าแล้วนะ คุณถังผมรู้คุณอยู่บ้านรีบเปิดประตูเร็วเข้าค้างค่าเช่านานแล้วนะ คุณถัง
ช่างเป็นผีซ้ำด้ำพลอยจริงๆ
คุณถังเปิดประตูหน่อย
โอ๊ย
คุณถัง
คิดฟุ้งซ่าน
บางทีเก็บเงินพวกนี้ไว้อาจจะช่วยให้รอดไปได้อีกหน่อย ทำได้แค่ขอโทษเจ้าของบ้านก่อนแล้ว แต่จะช่วยให้รอดได้ยังไง
บอสครับ ข้อมูลของแม่บ้านคนใหม่ผมหาให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณดูหน่อยแล้วกันนะ
ไม่ต้องดูแล้ว
คุณดูสักหน่อยเถอะนะอย่างน้อยก็รู้จักหน้าค่าตาของคุณเขาสักหน่อย ไม่ใช่นะผมหมายถึงคุณอย่าทำเหมือนครั้งที่แล้วพอไม่รู้จักหน้าค่าตาก็คิดว่าแม่บ้านเขาเป็นโจรแล้วจับเขาซะอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ดีขนาดไหน นี่คุณเปลี่ยนแม่บ้านบ่อยๆ ไม่ใช่วิธีที่ดีเท่าไหร่นะ ผมจะอ่านให้คุณฟังนะ
เรื่องนี้นายไม่ต้องกังวลแล้ว อีกไม่นานแม่บ้านคนใหม่ก็จะมีตัวเลือกแล้ว
ฮะ ใครเหรอ นี่
สะอาดเรียบร้อย ตรงตามความต้องการของฉันทั้งหมด
ขอโทษค่ะ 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 ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะยิ่งทำเรื่องให้มันแย่ลง
เข้ามาคุยกันเถอะ
นี่เป็นเงินออมทั้งหมดของฉัน แต่คุณวางใจนะคะฉันจะรวบรวมให้ครบแล้วคืนคุณ เพียงแต่คุณต้องให้เวลาฉันหน่อย ด้วยรายได้ของฉันตอนนี้ ตัดค่าเช่าบ้านค่ากิน ต้องใช้เวลาประมาณ
ท่าทางซื่อบื้อซื่อบื้อของเขาเหมือนจะน่ารักนิดหน่อยนะ
7 5 6โอ้ ก็ สรุปคือฉันไม่มีทางเบี้ยวหนี้แน่นอน
7-8 ปีเหรอ เธอคงรู้ว่าของโบราณราคาจะขึ้นไปตามกาลเวลานี่ ต่อให้คืนเงินแล้วและดอกเบี้ยของ
อ๋อ
7-8 ปีก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อยเช่นกันนะ
เงินฉันควรทำยังไงดี ตอนนี้ฉันก็เป็นแค่คนสามไร้ที่ไร้รถไร้ห้องไร้เงินฝากคนหนึ่งเท่านั้น ทุกเดือนต้องกินอยู่อย่างประหยัดเก็บเงินได้แค่ 1,500 หยวนเท่านั้น
ยายคนน่าสงสารให้ฉันช่วยเธอเถอะ งั้นฉันจะให้แผนที่ดีกับเธอแผนหนึ่ง
แผนอะไรเหรอ
มากับฉัน มาเป็นแม่บ้านของฉันรับผิดชอบอาหาร3 มื้อต่อวันของฉันบวกกับทำความสะอาดจัดให้เป็นระเบียบงานบ้านประจำวัน เดือนละ 15,000 น่าจะเป็น2 เท่าของค่าแรงเธอในตอนนี้
15,000 เหรอ
นอกจากนี้มีประกันออมทรัพย์กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพร้อมสรรพค่าใช้จ่ายรวมอาหารและที่พัก แบบนี้ 7-8 ปีของเธอก็อาจจะกลายเป็น 3-4 ปี
สิ่งที่คุณพูดห้ามกลับคำนะ
สิ่งที่ฉันพูดไม่กลับคำแน่นอนอีกอย่างผมยิ่งเชื่อในสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรแน่ชัด
ฮะ ฮะ อืม ฮะ ฮะ ฮะ88 หน้าเลยเหรอ
ก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นี่
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมทำไมคุณต้องให้ฉันเป็นแม่บ้านนี่ด้วย
บอกเขาไปตามตรงไม่ได้ข้อดีของเขา ถึงยังไงเขาก็ยังติดหนี้ใจการฉันด้วยเพราะคุณอ้วน
นะ นี่นับเป็นเหตุผลอะไรกัน
อันนี้ก็คือเหตุผล ไม่มีปัญหาก็เซ็นชื่อซะ
ก็ได้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบจะเปิดเผยแล้ว
เขาเสียใจทีหลังแล้วหรือเปล่า
วาดวงกลมสักอันก็ดูไม่ออกแล้ว
ลายเซ็นเธอนี่คืออะไรกันน่ะ
ซูถังชื่อของฉัน
ถังซู ซูถัง
ฉันนี่มันฉลาดเป็นกรดจริงๆ
ทั้งหมดก็แค่2ตัวอักษร ก็ยังเป็น2ตัวอักษรที่ฉันเกลียดที่สุดอีก
เฮ้ยสองตัวอักษรที่หวานขนาดนี้จะเกลียดลงได้ยังไงกัน
หลังจากนี้เรียกเธอว่าตุ้ยนุ้ยก็แล้วกันฟังแล้วน่ารักเยอะเลย
อ๋อ โอเคค่ะบอส หวง ฝูควาย <laughs> ทำไมถึงมีคนชื่อแบบนี้อยู่ด้วยเลยเนี่ย <laughs> หวงฝูเจ๋อ
หวงฝูเจี๋ย
หวงฝูเจ๋อประธานของ Time Entertainment น่ะเหรอ
ดูท่าทางแล้วต้องทำให้เขารู้จักความเป็นแม่บ้านซะแล้ว เอาละตอนนี้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเธอต้องจำกฎทุกข้อที่อยู่ในสัญญาให้แม่นและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ข้อที่1เธอคือแม่บ้านประจำทำงานตลอด 24 ชั่วโมง
ห้องที่บอสให้ฉันไม่เลวเลยทีเดียว
เรียกตอนไหนต้องมาตอนนั้น ตุ้ยนุ้ยมานี่หน่อย
มาแล้วค่ะ
ข้อที่2จัดแจงอาหารในแต่ละมื้อของบอสให้เรียบร้อยต้องได้มาตรฐานทั้งรูปรสกลิ่นสี ข้อที่3ห้ามดื้อรั้นกับบอสโดยเด็ดขาดบอสบอกอะไรก็คืออย่างนั้น ปาสัก2ดอกสิ เล็งให้ดี ฮะ ใช้ได้ทีเดียว
ไร้ความเป็นมนุษย์สิ้นดี
ข้อที่ 4ห้ามหลับก่อนบอส จัดการปัญหาก่อนที่บอสจะเกิดปัญหาบอสนอนแล้วค่อยนอนทีหลัง
อ๋อมีอะไรเหรอบอส เนาะ
ข้อที่5ทุกซอกทุกมุมในบ้านต้องรักษาความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดเวลาไร้กลิ่นเหม็น
อืม
รสชาตินี้เหมือนกับ เธอทำเกี๊ยวปลาเหลืองเป็นไหม
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
ก่อนอื่นพวกเราขอต้อนรับคุณวี่เหมิงเหมิงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คุณเหมิงเหมิงสวัสดีค่ะ คุณเหมิงเหมิงช่วงนี้สวยขึ้นอีกแล้วนะคะ
ก็แค่ดูทีวีไม่ใช่เหรอต้องขนาดนั้นไหม
ต่อไปพวกเราขอต้อนรับมหาเทพลู่ลู่เหยียนจือ
เหยินจื้อ
คุณลู่เชิญนั่งด้านนี้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะที่วันนี้ทั้งสองท่านยอมให้สัมภาษณ์กับพวกเราได้ งั้นได้ยินมาว่าการร่วมงานของทั้งสองท่านในช่วงนี้ค่อนข้างถี่มากๆ โลกภายนอกต่างสงสัยในความสัมพันธ์ของพวกคุณมาตลอด ในการสัมภาษณ์วันนี้มีอะไรอยากบอกกับทุกคนไหมคะ
นี่ถามคำถามบ้าอะไรเนี่ย ตั้งใจถามเพื่อสร้างข่าวลือชัดๆ
นั่นสิดูก็รู้ว่าเป็นเรื่องโกหก
เขาชอบลู่เหยียนจือเหรอ
เขาคงดูไม่ออกใช่ไหม
ฉันดีใจเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่เหยียนจือ เพราะไม่ว่าจะในด้านงานหรือในการใช้ชีวิต เขาก็คอยให้ความช่วยเหลือและดูแลฉันมากมายเลยค่ะ ในโอกาสนี้ ฉันอยากถามพี่เหยียนจือหนึ่งคำถามค่ะ
คงไม่ใช่คำถามนั้นที่ฉันคิดหรอกนะ
คุณยินดีที่จะดูแลฉันแบบนี้ไปตลอดไหมคะ
อย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดงั้นเขาจะตอบรับไหม
<laughs> มหาเทพลูกของเรามีเสน่ห์เหลือล้นอย่างที่คิดเอาไว้ไม่มีผิดเลยค่ะ
ห้ามจับมือนะห้ามจับมือนะห้ามจับมือนะ
ใช่ครับ
หรือนี่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วคะ
เหยียนจือ
ช่างเป็นคู่สร้างคู่สมกันจริงๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> หลังจากนี้หวังว่าทั้งสองท่านจะได้ร่วมงานกันเยอะขึ้นเพื่อผลิตผลงานที่ดีขึ้นให้พวกเรานะคะขอขอบคุณทั้งสองท่านสำหรับการสัมภาษณ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เธอเป็นอะไรไป
ขอโทษค่ะ ฉันก็แค่นึกถึงนิทานเรื่องหนึ่ง
นิทานอะไร
กาลครั้งหนึ่งมีลิงโง่ที่ไม่ค่อยสวยตัวหนึ่ง ทั้งใจของเขาอยากไขว่คว้าดวงจันทร์ แต่คิดไม่ถึงว่า ข้างกายองค์ชายดวงจันทร์ มักจะมีผู้คนมากมาย เพราะฉะนั้น ยายเบื้อคนนั้นก็คิดแล้วคิดอีก สุดท้ายก็นึกวิธีที่โง่เง่าวิธีหนึ่งได้ เริ่มแรกเขากระโดดโลดเต้นอยู่เบื้องหน้าองค์ชายดวงจันทร์ อยากดึงดูดความสนใจขององค์ชายดวงจันทร์ แม้ว่า แบบนี้จะทำให้องค์ชายดวงจันทร์รำคาญ แต่ว่า เพียงแค่ดึงดูดความสนใจขององค์ชายดวงจันทร์ได้ สำหรับเขา ก็เพียงพอแล้ว ในช่วงเวลาที่สายตาเขาหยุด ก็ทำให้ฉันดีใจไปนานแสนนานแล้ว ที่แท้ เขาก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยแสงเหมือนกับดวงจันทร์ แต่สิ่งที่เสมอต้นเสมอปลายก็คือไกลเกินเอื้อม
ผู้ถูก ไกลเกินเอื้อม
คุณ คงคิดว่านิทานเรื่องนี้ทั้งโง่แล้วก็น่าขำมากใช่ไหม ไม่เป็นไร คุณก็ฟังเหมือนมันเป็นเรื่องตลกเรื่องนึงแล้วกัน
<laughs> โง่นะโง่ แต่ไม่น่าขำ <laughs> ไม่มีใครเยาะเย้ยคนโง่ที่เคยพยายามทุ่มเทความจริงใจหรอก
คิดไม่ถึงเลยว่าฉันจะถูกตาคนนี้ปลอบประโลมเข้าแล้วฉันเสียคนแล้ว
เธอเลิกร้องไห้ได้แล้ว ดาราบนเวทีกับล่างเวทีต่างกันมาก อย่าเป็นแฟนคลับที่เห็นแต่ข้อดีมากเกินไป เอ้ย
ฉันไม่ใช่แฟนคลับ ฉัน
น่ารักได้ไม่เกิน3 วินาทีจริงๆ
รายการก็ไม่เห็นมีอะไรน่าดูเลย ไม่ต้องดูแล้ว
ฮะ ดูสิว่าตกลงพวกเขาจะทำอะไรกันแน่
ไม่ต้องดูแล้ว
ฉันจะดู
ไม่ต้องดูแล้วมีอะไรให้ดูกัน
ไม่ได้ฉันจะดูฉัน
คุณอย่าดูเลย
จะดูเอามาให้ฉัน
ทำไมหัวใจเขาถึงเต้นแรงขนาดนี้ล่ะ แถมยังจ้องฉันตลอดด้วย
หนักมากๆ
ขอโทษค่ะบอส ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เขาจะทำอะไรนะ
ใบหน้านี้ ทำไมฉันยิ่งมอง ยิ่งรู้สึกว่า
เฮ้ยจบแล้วจบแล้วเขาจำฉันได้หรือเปล่าเนี่ย
หน้าใหญ่จัง
โอ้ยฉันตกใจแทบตาย โชคดีที่ไม่ถูกจำได้ เกี๊ยวปลาเหลือง เฮ้ย โอ้ย ปลาเหลืองนี่ทำไมถึงได้มีก้างเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะแกะเสร็จล่ะ
เธอทำเกี๊ยวปลาเหลืองเป็นไหม
อะไรนะ
ไม่มีอะไร <laughs> ไม่นึกเลยว่าแค่ถามไปอย่างนั้นเขาจะจำได้ด้วย
你相信吗？仿佛一生只为一次相遇，无论换了多少场景，有难过有开心，有争吵有甜蜜，最简单的剧情，最难忘的经历。别爱自己，该与昨天握手言和了吧，哪怕是分开的结局。曾爱得很努力，也痛得很惊心，奋不顾身，爱过才不会后悔。全世界唯一的你，谁都无法代替。那么多年未曾走远，跨越人海距离，好想大声告诉你，这些年我始终没放弃，成为更好的自己。
全世界唯一的你，永远心存感激。泪流之前，闭上双眼，享受岁月洗礼。钻石不能交换我最真、最切、最深的回忆，比烟花绽满天际还美丽。全世界唯一的你，永远心存感激。泪流之前，闭上双眼，享受岁月洗礼。钻石不能交换我最真、最切、最深的回忆，比烟花绽满天际还美丽。
爱奇艺。